เดรสตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ สวยไหม ชีวิตมีขึ้น ก็ย่อมมีลง หา ทุกสิ่งคือฝันของผีเสื้อ ฮะ ฮะ อยากลองดีใช่ไหม
พายุโลหิตพัดโหมกระหน่ำ
จ้า สำเร็จ เย้ เฮ้
เตรียมรับมือ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น จ้ะ ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ลุยแล้วนะ
บทเพลงแห่งการรักษา อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก ข้าจะอวยพรให้เจ้า เยอะ เยอะ อ๋อ ข้าจะอวยพรให้เจ้า
มองหมัดของข้าชัดไหม
ไม่ไม่
ลุยแล้วนะ
ก็อันนี้เป็น loop ของริปโป้เนาะ แน่นอนว่า loop ริปโป้ damage มันเสถียรของมันเองอยู่แล้วครับ แต่ว่า damage มันก็ยังสู้ damage คนที่เล่นพาย ซี หก ไม่ได้นะ ยิ่งคนที่เล่นพาย ซี หก แล้วทำ stat ได้ถึงอย่างคุณบอสอะความแตกต่างมันค่อนข้างเยอะครับ อย่างอันนี้คือรีดประสิทธิภาพสูงสุดของตีริปโป้แล้วคุณยังได้แค่ เจ็ด เอ็ม ครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรีดประสิทธิภาพตีพายได้สูงสุด ที่ผมไปลองของคุณบอสตอนนี้คือ เจ็ด เอ็ม กว่าๆ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวลงคลิปให้นะครับ ถ้าได้ถ้าได้เยอะกว่านี้นะ ก็ แต่สำหรับ loop ริปโป้คง final ไว้แค่นี้แหละครับ คงไม่ได้แก้แล้ว จะไปแก้อีกทีคือ loop พาย ไม่ก็อาจจะไปลองหา loop สิบสอง ดู แต่อาทิตย์นี้อาจจะไม่ไม่ทันแล้วครับ เพราะว่า พรุ่งนี้ก็มีธุระแล้วก็หนีเที่ยว อยากพักด้วยแหละ มีเคลียร์พวกมานั่งวิจัยอย่างอื่นต่อด้วยครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วน stat ก็เหมือนเดิมครับไปหลงหกสิบเจ็ดที่เหลือ เพราะว่ามีได้ passive สามสิบสามนะ คี dam เยอะที่สุด โจมตีเยอะที่สุด เลือดเยอะที่สุดครับ แหวนใส่แหวนอำนาจได้ ถ้าคนอยาก save นะ ถ้าไม่ได้ซีเรียส damage ที่หายไปแสนสองแสนใส่แหวนอำนาจได้ครับ ต่อมาคือริปโป้ใส่แหวนอำนาจนะ บังคับอำนาจเลยริปโป้ก็เก้าสิบเจ็ด สองร้อยสี่สิบครับ ทีมันเกือบร้อยนี่แหละ แล้วก็โจมตี สี่พันสี่ร้อย speed ลำดับที่สามของทีมเนาะ ตัวไปหลงลำดับที่สี่ลีน่าลำดับที่ห้าของทีมทำแต่เลือดครับ ใส่แหวนอะไรก็ได้นะ จริงๆมันไม่ตายหรอก ราเชลก็ ทำคีร้อยคี dam แล้วก็โจมตีครับ speed ลำดับที่สองของทีมนะ ตัวไปหลงเอ้ยตัวบิสกิตก็ลำดับที่หนึ่งของทีมนะ speed ที่เหลือก็ใส่ใส่ให้ถึกก็พอครับ ไม่มีอะไรนะ ต่อมาคือตีแรกก็ไม่ได้อยากพูดเยอะ ใครตีจบได้ก็ ตีจบภายในเก้า turn ได้ก็มาดู loop นี้แล้วกันนะ ทั้ง loop นี้กับคลิป loop พายที่จะลงให้ เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่า ตัวไปหลงอ่ะมันมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อคุณเล่น loop จบแปดจบเก้า turn ได้ครับ ในห้องแรก มันถึงจะเห็นผลนะ แต่ถ้าไม่ผมว่าเซอินก็ยังมีภาษีที่เยอะกว่าครับ จากที่ลองมาในช่วงแรกนะ ก็ตามนี้นะ ที่แปดสิบสามเพราะผมมีออรี่นะ ใครเล่นเป็นคิริเอลก็ทำคีร้อยนะครับ แปดสิบสาม สองแปดสอง แล้วก็โจมสี่พันหกใส่แหวนบอส ออฟ หนึ่งถึงสามเป้านะเดซี่เอตัวน้องตุ้มก็เหมือนกันนะ แหวนบอสซ้อน แหวนความเสียหายหนึ่งถึงสามเป้า คีผมขาดสองนะ แต่ผม ก็ขาดสองนั่นแหละลุ้นติดเอาไม่ติดก็สวยนะทำจุดอ่อนหกสิบนะครับ ขาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ที่เหลือดันคี dam กับโจมตีครับ speed ลำดับที่หนึ่ง สองของทีมนะ ตัวน้องตุ้มหนึ่งตัวเดซี่สองนะ มิเลียไม่ทำ speed เลยนะ ก็คือยี่สิบเก้าคี คีรวมให้ได้ร้อยที่เหลือลงคี dam แต่ไม่ต้องเน้นมากครับ ทำยังไงก็ได้แค่มันไม่มี speed ก็พอ ออรี่ก็เหมือนกันครับ ออรี่ไม่มี speed เลยก็ทำ damage มาช่วยหน่อยก็ดีครับ เผื่อแบบคนตีแล้วขาด damage นิดๆหน่อยๆนะ ตัววาเนซ่าก็ อี แปดสิบสามรวมคี dam ให้ร้อยเอ้รวมออรี่ให้ร้อยเนาะที่เหลือลงคี dam กับโจมครับ ไม่ทำ speed เหมือนกันนะใส่แบนบอสนะ ก็ ข้อควรระวังของตี้นี้รวมถึงตี้ที่กำลังจะลงคลิปด้วยทั้งตี้พายก็ตาม ไปหลงเป็นหนึ่งในตัวที่ควรอัพศักยภาพให้ตันนะครับ การที่อัพตันจะมีความต่างที่ชัดจะมีโอกาสที่จะรอดทำให้คุณเล่นรีด damage ได้เยอะขึ้นเหมือนของคุณบอสที่ตอนนี้ปัจจุบันกลายเป็น loop ครับกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า safe ไปแล้วครับ ในการที่ไปหลงเล่นแหวนบอส แหวนบอสออฟหนึ่งสามเป้านะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิป บอส น้องไก่ลิปโป้ ลิปโป้ไปหลงนะ ก็ถ้าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกก็คือ หน้าปัจจุบันก็คือพายนะ หลังจากนั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คงไม่ได้วิจัยอะไรเพิ่มจริงๆแบบนั่งวิจัยจนไม่ทำอะไรแล้ว ก็ ก็จะเหลือคลิป พายเนาะที่จะลงวันนี้รวมถึงคลิป คลิปไอ้บอสคายนะที่จะลงอีกทีคือวัน วันพรุ่งนี้วันวันเสาร์นะ ก็ หก เอ็ม สำหรับคาย แล้วก็ น่องไก่ บอสใช้พายของคุณบอสคือจบสูงสุดคือ เจ็ดจุดหก ครับ ก็ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย